สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พลอยจะมาสอนทำภาพ JPG เป็น PNG นะคะ โดยใช้แอป Picart เช่นเดิมค่ะ ใช้เวลาเพียง 1 นาทีเท่านั้น ไม่เป็นการเสียเวลา งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โดยเราจะโหลดแอปมาไว้แล้วนะคะ ก็เข้าไปเลยค่ะ หน้าแรก กดไปที่บวกนะคะ เพื่อจะเลือกรูปภาพค่ะ เลือกรูปที่มาทำภาพ PNG ค่ะ เราไปที่ Tool เราเลือกที่ Free Crop นะคะ Free Crop แล้วก็ไปที่รูปคนนะคะ ไปที่รูปคนเสร็จแล้วก็เซฟได้เลยนะคะ พอเซฟเสร็จเราก็มาที่ฟิตค่ะ เพื่อจะเลือกเป็น PNG เลือกอันแรกเลยนะคะ เป็นภาพ PNG แล้วก็กด Apply ค่ะ พอเสร็จนะคะ เราก็กด Next ได้เลยค่ะ เพื่อเซฟภาพแล้วก็จบแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ